เริ่มเลยนะครับ เราจะมาสู่ตัวของ Caption โฟร์ หรือ การสอนในครั้งที่สี่ จะเป็นวิชาพระราชกฤษฎีกาการบริหารบ้านเมืองที่ดี พี่ขอเปิดข้อสอบสักนิดนึงนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการสอนระบบแคปชั่นของพี่ พี่จะวางไว้ในเรื่องของการทำแบบฝึกหัด มันจะไม่ยาวมาก มันจะเป็นการทบทวนไฟล์หนึ่งจะไม่เกิน ยี่สิบ นาที ถ้าเกินนั้นก็คงจะบันทึกกันลำบาก คงจะโอนกันลำบากมาก เรามาดูข้อสอบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูที่พี่ชี้ ข้อที่ แปดสิบเจ็ด ส่วนราชการจะต้องปฏิบัติตามข้อใด เพื่อให้เกิดการบริหารราชการเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจ อันดับแรกน้องต้องรู้ก่อนว่าตัวนี้ออกบ่อยมาก คำว่าผลสัมฤทธิ์หรือเราเรียกว่า outcome ข้อสอบจะออกประเด็นเดียวคือ outcome หรือผลสัมฤทธิ์วัดจากอะไร เราจะวัดจากผลลัพธ์ เราจะวัดจากผลลัพธ์นะครับ ตรงนี้เคยออกข้อสอบในร้อยสองครั้ง ในสิบหนึ่งครั้ง ผลสัมฤทธิ์วัดได้จากผลลัพธ์ อันดับต่อมาการบริหารราชการเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ น้องต้องรู้ว่าตรงนี้คือหมวดสาม ดูตรงนี้ก่อน พี่ก็ไม่ตอนแรกพี่ดูโจทย์ข้อนี้นะ พี่ก็ไม่รู้ว่าคนออกข้อสอบจะยิงส่วนไหน พี่ดูปุ๊บขณะดำเนินภารกิจ จะต้องจัดทำแผน ในเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ในหมวดสามนั้น มันจะอยู่ในมาตราเก้า ข้อสอบข้อนี้ <coughs> ข้อสอบข้อนี้ คนออกยิงที่มาตราเก้า ซึ่งถือว่าเป็นมาตราไม้ตายของเขา เรามาดูในมาตราเก้านิดนึงพี่จัดเตรียมไว้แล้ว ในส่วนของมาตราเก้า ในส่วนของมาตราเก้าพี่จัดเตรียมไว้แล้วครับ ขอเปิดมาตราเก้านิดนึงนะครับ ในส่วนมาตราเก้าคือเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ การจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ถ้าใครมีตัวบทเปิดตามได้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เอาลงนิดนึง ขอเปิดตัวบทประกอบ เปิดตัวบทประกอบในมาตราเก้า ตัวนี้ครับ ตัวบท ตัวบทตัวนี้ ก็คือ การบริหารราชการเพื่อเกิดผลสัมฤทธิ์หนึ่งก่อนดำเนินภารกิจ น้องต้องย้ำว่าตรงนี้จะต้องเป็นก่อนดำเนินภารกิจนะ ส่วนราชการจะต้องจัดทำแผนปฏิบัติราชการล่วงหน้า ทีนี้เรามาดูตัวที่พี่สรุปให้ในตัวของ Handout ในตัวของ Handout ครับ จะง่ายกว่าเยอะ ก่อนปฏิบัติภารกิจตรงนี้ครับก็ความหมายก็คือก่อนเริ่มดำเนินภารกิจ ตรงนี้น้องจะต้องใช้คำว่าก่อนเริ่มดำเนินภารกิจ หรือก่อนปฏิบัติภารกิจทุกส่วนราชการขอย้ำนะครับจะต้องใช้คำว่าทุกส่วนราชการ แต่ในตัวบทเขาไม่เขียนการที่ไม่เขียนก็หมายถึงทุกส่วนราชการอยู่แล้วจะต้องกำหนดแผนปฏิบัติราชการไว้ล่วงหน้า ทุกส่วนราชการจะต้องกำหนดแผนปฏิบัติราชการไว้ล่วงหน้า นะครับ เดี๋ยวนะครับพี่ขอตั้งนิดนึง ทุกส่วนราชการจะต้องกำหนดแผนปฏิบัติราชการไว้ล่วงหน้า ตรงนี้ครับข้อสอง ในแผนปฏิบัติราชการที่กำหนดไว้ล่วงหน้านั้นจะต้องมีสาระสำคัญในเรื่องใดบ้าง จะต้องมีสาระสำคัญในเรื่องใดบ้างสามคำถามเมื่อมีการนำแผนปฏิบัติราชการแล้วต้องมีการติดตามประเมินผลหรือไม่เราไล่ทีละตัวเลยครับ คำถามที่สอง ในแผนปฏิบัติราชการที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ในแผนปฏิบัติราชการที่กำหนดไว้ล่วงหน้าจะต้องมีสาระสำคัญเรื่องใด ที่จำเป็นต้องระบุไว้ในแผน สิ่งที่ต้องระบุไว้ในแผนนั้นก็จะมีหนึ่ง รายละเอียดขั้นตอน สอง ระยะเวลาดำเนินการ สาม งบประมาณที่ต้องใช้เป้าหมายภารกิจผลสัมฤทธิ์ของภารกิจและตัวชี้วัด หมายความว่าในส่วนของมาตราเก้าวรรคสอง ในส่วนของมาตราเก้าวรรคสองในแผนปฏิบัติราชการที่กำหนดไว้ล่วงหน้านั้นจะต้องมีสาระสำคัญอยู่หกเรื่อง มาตราเก้าวรรคสอง หนึ่ง รายละเอียดขั้นตอนระยะเวลาดำเนินงานงบประมาณที่ต้องใช้เป้าหมายผลสัมฤทธิ์อย่าลืมนะผลสัมฤทธิ์เราวัดได้จากผลลัพธ์ ตัวชี้วัดของภารกิจอย่าลืมนะครับปีห้าหนึ่ง เขาออกว่าทุกภารกิจต้องมีตัวชี้วัด เขาถามว่าตัวชี้วัดในภารกิจมีกี่มิติ มีกี่มิติตอบว่าสี่มิติครับหนึ่งก็คือคุณภาพ สองประสิทธิภาพ สามประสิทธิผล และสี่พัฒนาองค์กร หมายความว่าตัวชี้วัดของภารกิจจะมีอยู่สี่มิติอันนี้ออกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผลสัมฤทธิ์วัดได้จากผลลัพธ์ประกอบด้วยรายละเอียดขั้นตอนระยะเวลาดำเนินงานงบประมาณที่ต้องใช้เป้าหมายของภารกิจผลสัมฤทธิ์ของภารกิจตัวชี้วัดของภารกิจ สามครับ เมื่อมีการนำแผนปฏิบัติราชการที่วางไว้ไปปฏิบัติ จำเป็นต้องมีการติดตามประเมินผลหรือไม่ จำเป็นต้องมีการติดตามประเมินผลหรือไม่ตรงนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดมันออกตอนนายลอย น้องดูในรายละเอียดของมาตราเก้าวรรคสาม เมื่อมีการนำแผนปฏิบัติราชการที่วางไว้ไปปฏิบัติจริง จะต้องมีการติดตามประเมินผลหรือไม่ตอบว่าจำเป็นต้องมีการติดตามประเมินผล เหตุผลที่ต้องติดตามประเมินผลเพราะกฎหมายกำหนดไว้กฎหมายที่กำหนดไว้นะครับมันจะกำหนดไว้สองฉบับ ก็คือหนึ่งพระราชกฤษฎีกาที่เรากำลังพูดอยู่นี้อยู่มาตราเก้าวรรคสาม และอีกตัวหนึ่งก็คือระเบียบพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินพศสี่ห้าเขากำหนดไว้เลย สองเพื่อนำข้อบกพร่องมาปรับปรุงแก้ไข แล้วนำไปปฏิบัติภารกิจให้เกิดผลสำเร็จรู้สึกว่าเราจะตอบข้อสองปีนั้น ถามว่าเมื่อมีการนำแผนปฏิบัติราชการที่วางไว้ไปปฏิบัติ แล้วจะต้องมีการติดตามประเมินผลหรือไม่ตอบว่าต้องติดตามประเมินผล ต่อมาครับหลักเกณฑ์ในการติดตามประเมินผลหรือวิธีการในการติดตามประเมินผล หลักเกณฑ์ในการติดตามประเมินผลหรือวิธีการในการติดตามประเมินผลนั้นคนที่มีอำนาจกำหนดหลักเกณฑ์กำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ ในการติดตามประเมินผลนั้นตอบว่าส่วนราชการนั้นๆจะเป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์ และการกำหนดหลักเกณฑ์นั้นจะต้องสอดคล้องกับมาตรฐานที่กพรกำหนดไว้ หมายความว่าเมื่อได้นำเอาแผนปฏิบัติราชการที่กำหนดไว้ไปปฏิบัติ จำเป็นต้องมีการติดตามประเมินผล คนมีอำนาจในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการติดตามประเมินผลก็คือส่วนราชการนั้นๆเป็นผู้กำหนดเองและจะต้องกำหนดให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่กพรกำหนด สี่ครับ เมื่อนำแผนปฏิบัติราชการที่วางไว้ไปปฏิบัติหากเกิดผลกระทบกับประชาชนอันนี้มาตราเก้าวรรคที่สี่ครับ หากเกิดผลกระทบกับประชาชนทำยังไงตอบว่าส่วนราชการนั้นต้องดำเนินการแก้ไข ถ้าดำเนินการแก้ไขไม่ได้ก็บรรเทาหาผลบรรเทาผลกระทบนั้น หรือถ้าบรรเทาผลกระทบนั้นไม่ได้อีกก็เปลี่ยนแผนให้เหมาะสม หมายความว่าเมื่อนำแผนปฏิบัติราชการไปปฏิบัติแล้วเกิดผลกระทบจะทำยังไงตอบว่าส่วนราชการนั้นต้องดำเนินการแก้ไข ถ้าดำเนินการแก้ไขไม่ได้เราก็จะทำยังไงครับบรรเทาผลกระทบนั้น ถ้าบรรเทาไม่ได้จริงๆก็ปรับเปลี่ยนแผนปฏิบัติราชการให้เหมาะสม โอเคนะครับพี่ขอจบมาตราเก้าแค่นี้ต่อมาก็เป็นส่วนของแบบฝึกหัดครับ ส่วนของแบบฝึกหัด สำหรับข้อนี้ เริ่มเลยครับ ส่วนราชการจะต้องปฏิบัติตามข้อใดเพื่อให้เกิดการบริหารเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ อันนี้คือหมวดสามแน่นอน ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งครับ ขณะดำเนินการตามภารกิจเขาใช้คำว่าขณะดำเนินการภารกิจจะต้องจัดทำแผนปฏิบัติราชการไว้ด้วยตรงนี้พี่คงจะชี้แจงตามมาตราเก้า วรรคแรก พี่คงจะชี้แจงตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งว่าก่อนเริ่มดำเนินภารกิจ จะต้องจัดทำแผนปฏิบัติราชการล่วงหน้าตรงนี้เขาใช้คำว่าขณะจึงผิดครับต้องเป็นก่อนเริ่ม ข้อสองแผนปฏิบัติราชการต้องมีรายละเอียดครบถ้วนคำว่ารายละเอียดครบถ้วนนี้หมายถึงหกเรื่อง หมายถึงหกเรื่องอันได้แก่หนึ่งรายละเอียดขั้นตอน ระยะเวลา งบประมาณเป้าหมายผลสัมฤทธิ์และตัวชี้วัด รายละเอียดขั้นตอนระยะเวลางบประมาณ เป้าหมายผลสัมฤทธิ์ตัวชี้วัดแต่ข้อนี้บอกว่ายกเว้นตัวชี้วัดไม่ได้ครับที่ถูกต้องเป็นรวมตัวชี้วัด ข้อที่สามการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติราชการให้เกิดผลดีต่อประชาชนต้องมีการแก้ไขเปลี่ยนแผนเสมอผิดครับเราจะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนแผนนั้นในกรณีที่เกิดผลกระทบต่อประชาชนอันนี้มาตราเก้าวรรคสี่ครับ เราจะแก้ไขปรับเปลี่ยนเมื่อเกิดผลกระทบต่อประชาชนข้อสี่ถูกครับ ต้องจัดให้มีการติดตามประเมินผลการปฏิบัติแผนปฏิบัติราชการจัดให้มีการติดตามประเมินผลตรงนี้มันอยู่เก้ามาตราเก้าวรรคสาม มาตราเก้าวรรคสามก็คือเมื่อนำแผนปฏิบัติราชการไปดำเนินการ จะต้องมีการติดตามประเมินผล สอง คนที่กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการติดตามประเมินผลคือส่วนราชการ และจะต้องจัดให้มีการจัดและจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กพรกำหนด จัดให้มีการติดตามประเมินผล แผนปฏิบัติราชการตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ส่วนราชการกำหนด เขียนต่อด้วยครับ และต้องสอดคล้องกับมาตรฐานของกพร ข้อนี้จึงตอบหมายเลขสี่ Caption โฟร์ พี่ขอพอแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าอัดเยอะนะครับ มันจะเซฟยาก ปัญหามันคือตรงนี้นะครับ พี่จะลองทำไปสักไฟล์ละยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีก่อน ให้มันนิ่งสักสิบไฟล์ แล้วพี่จะขยายระยะเวลา ไม่นานหรอกครับ พี่จะสอนทั้งระบบ แต่อาจจะเลทนิดนึงนะ พี่ออกจากห้องสอนสามทุ่ม ห้าทุ่มพี่ลงให้เลย คงจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านระบบจริงๆ แต่ก่อนเราก็อัดแค่เสียงให้เด็ก ตอนนี้เรามีการอัดเสียงและภาพ มันก็ต้องมีการทดสอบระบบนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น Caption โฟร์ หรือ Caption สี่ พี่ขอพอแค่นี้ก่อนครับ